สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Phaptawan Channel อยู่กับแพรวเองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะแพรวจะพามารีวิวนี่เลยค่ะ เครื่องทำขนมปังนะคะ ซึ่งเครื่องทำขนมปังอันนี้เนี่ยเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วก็ แค่กดปุ่มแล้วก็รอนะคะ ก็จะได้เป็นขนมปังออกมาให้เราแบบกิน ไม่ว่าจะเป็นขนมปังขาว ขนมปังโฮลวีตหรือว่าจะทำแยมก็ได้หรืออะไรก็คือหลายอย่าง เครื่องทำขนมปังอันนี้เนี่ยซื้อเองนะคะ อันนี้คือคุณแม่ซื้อให้นะคะแล้วก็ให้แพลมาเอาไว้ที่คอนโดที่กรุงเทพนะคะ ตัวนี้แพลก็เลยจะมาทำวิดีโอที่แบบเอาให้แบบเข้าใจง่าย ๆ ทุกอย่างทำยังไงกลไกยังไงนะคะ ให้เพื่อนดูแล้วก็ทำเป็นแน่นอนนะคะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแพลนะคะรบกวนฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ follow แพลได้ตามโซเชียลมีเดียด้านนี้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะว่าแล้วเราก็มาทำขนมปังกันเลยตามมาดูเลยค่ะ มาดูในส่วนของหน้าตาของเครื่องทำขนมปังกันก่อนนะคะ ก็เครื่องทำขนมปังตัวนี้เนี่ยขนาดไม่ใหญ่นะคะ ก็จะ เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนอยู่คอนโดกระทัดรัดนะคะ เล็กๆเป็นสี่เหลี่ยม ทีนี้เนี่ยความงงของมันก็คือว่าทุกอย่างนะคะ จะเขียนมาเป็นภาษาจีนกลางหมดนะคะถ้าให้ดูข้างในก่อนแล้วจะได้อธิบายกลไกให้ดูนะคะ ก็คือ ตัวเครื่องของมันเนี่ยหลักๆเลยก็จะมีเป็นชามผสมนะคะ ตรงนี้เนาะถอดได้ล้างได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เนาะมีก้านคน ในส่วนของก้านคนเนี่ย มันก็จะเป็นตัวผสมนะคะ ผสมส่วนผสมของเราที่เราใส่ไปเลยมันถึงอัตโนมัติได้ด้วยทุกอย่างภายในปุ่มเดียวเราไม่ต้องนวดแป้ง เราไม่ต้องรอให้แป้งขึ้นทุกอย่างมันทำในเครื่องนี้หมดเลยนะคะ แล้วอบยังไง การอบก็คือว่าเพื่อนๆเห็นตัวแกนเหล็กด้านข้างไหมคะ ตัวแกนเหล็กด้านข้างอันนี้แหละที่จะเป็นตัวให้ความร้อนนะคะ ให้ขนมปังของเราเนี่ยสุกนั่นเองนะคะ หลักการมันก็จะง่ายๆประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันถึงสามารถทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นขนมปังเค้กหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าหลักการมันก็คือผสม แล้วก็อบให้เสร็จนะคะ ภายในเครื่องเดียว ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนิดนึง อันนี้เนี่ยแพลวเขียนไว้แล้วนะคะว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง อันนี้พูดเลยว่าภาษาจีนไม่เป็นนะคะ ก็ Google Translate เอามาชี้แล้วก็ให้มันแปลเอานะคะ จอมันก็จะขึ้นมา มันก็จะมีเมนูประมาณทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย ไม่ประมาณทั้งหมด 25 เมนูนะคะ เมนูเนี่ยแพลแปลไว้แล้วเดี๋ยวแพลเอาขึ้นเป็น insert ให้แล้วกัน ทีนี้เนี่ยในตัวเมนูเนี่ยมันจะมีให้เลือกในส่วนของโปรแกรม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นโปรแกรม 3 นะคะ ก็คือขนมปังโฮลวีตนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยแพลมาอธิบายตรงนี้ก่อน ตรงช่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเราจะเห็นอันแรกจะเป็นความดำของขนมปังนะคะ ก็จะเป็นเลือกได้ อันนี้จะเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นกลาง แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำตาลเข้ม ซึ่งแพลชอบอันนี้มากที่สุดนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้ว่าเวลา ในการทำเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปตามลำดับยิ่งเข้มก็ใช้เวลาเพิ่มนาทีนะคะ ขึ้นมาด้านล่างตรงนี้ก็คือน้ำหนักของขนมปังนะคะ ซึ่งส่วนผสมที่แพลทำสูตรที่แพลทำปกติเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่เป็น 1,000 กรัม อันนี้ก็จะสำหรับประมาณ 5-6 serving นะคะ อันนี้เลือกน้ำหนักปุ่มนี้ก็คือเลือกความเข้มของขนมปัง แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นปุ่มเริ่มแล้วก็ปุ่มหยุดนะคะ เรามาดูในเรื่องของส่วนผสมกันบ้างนะคะ ส่วนผสมสำหรับขนมปังสูตรอร่อยของแพลวนะคะ ก็จะมีเท่านี้เลยนะคะ แป้งขนมปังนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยโฮลวีตแล้วก็แป้งขัดขาวเนี่ยเราจะใช้ผสมกันให้ได้ 300 กรัมนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนแพลบอกอีกทีนึง แล้วก็สูตรเลยเนี่ยเดี๋ยวแพลจะใส่ไว้ให้ใน description box ข้างล่างเพื่อนๆกดดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นยีสต์นะคะ ไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายใส่ทำไมใส่เพื่อให้มันไป feed ตัวยีสต์นะคะ เพื่อให้ขนมปังมันฟูเนาะเกลือนะคะ ซึ่งไม่ใช่เกลือธรรมดา อันนี้เพื่อใช้ดอกเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นนมสดนะคะ ก็เป็นนมกล่องเลย น้ำมันมะกอกนะคะ หรือว่าใครจะใช้เนยก็ได้ วันนี้นะคะ มุมกล้องจะแปลกๆนิดนึง คือพยายามจะให้มีแบบทั้งสองเป็น working space แล้วก็หน้าพูดอธิบายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เราจะเริ่มจากของที่เป็นของเปียกของที่เป็นน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ที่มันเป็นแห้งเป็นแป้งอะไรเงี้ยทีหลังนะคะ เราจะผสมในตัวถ้วยผสมโถผสมอันนี้เลยนะคะ ตาชั่งเนี่ยอยู่แล้วนะคะ เราก็มาตวงของใส่กันเลยมาดูเลยค่ะ เราเริ่มจากของที่เป็นของเปียกก่อนตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ 1 ฟอง นมนะคะ 140 กรัมนม ในสูตรของนมเนี่ยบางทีเขาก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลย น้ำมันมะกอกเนาะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปเกลือครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็จะมีน้ำตาลทราย 30 กรัม แป้งสาลีจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แพรก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ แป้งที่เป็นแป้งขนมปังเลย แป้งขัดขาวแบบนี้เนี่ยแพรจะใช้ประมาณ 180 กรัมนะคะ แป้งข้าวสาลีโฮลวีตอันนี้ก็ใส่ไปที่เหลือ 120 กรัมให้ครบ 300 กรัมนะคะ ในส่วนของแป้ง ยีสต์นะคะ 2 ช้อนชานะคะ หรือประมาณ 5 กรัมนั่นเองนะคะ ส่วนผสมก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็บิดล็อกนะคะ ปิด แล้วก็มาเลือกเมนูนะคะ เป็นอันที่3 whole wheat bread 3 1 กิโลนะคะ ของเราจะเป็นแบบเข้มสุด ก็จะเป็น 3 แบบนี้ไหนดูซิเช็คความถูกต้องนะคะ ถูกตามออเดอร์ โปรแกรม 3 ขนมปังเข้ม น้ำหนัก 1 กิโลตามนั้นแล้วเราก็กดปุ่มเริ่มได้เลยนะคะทีนี้เนี่ยเขาก็จะผสมอยู่ในนี้ เปิดให้ดูก็ได้ เปิดให้ดูก็ได้ เริ่มผสมแล้ว กลับมาจากสระว่ายน้ำแล้วนะคะ มาดูกันว่า1ชั่วโมงผ่านไปเป็นยังไงบ้างนะคะ เหลืออีก1ชั่วโมงนะคะไหนมาดูซิน้องหมักไปถึงไหนแล้วนะคะ โอ๊ย แป้งขึ้นดีมากนะคะ สักครึ่งชั่วโมงก็จะแบบขึ้นเต็มแบบเต็มเลยนะคะ แอบจับได้ไหมนี่โอ๊ย นิ่ม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เฮ้ย ดูเพื่อนๆน่ากินไหมอ่ะเนี่ยน้องเสร็จแล้วแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะมีเห็นไหมเพราะว่าเราเลือกสีเข้มนะคะ เราเลือกขนมปังสีเข้มนะคะ เราก็เลยจะได้เป็นแบบอย่างนี้เลยเป็นน้ำตาลทองสวยมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไง เวลาซื้อมาเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะคะ ให้มาด้วยซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรตอนแรกพาวก็ไม่รู้นะคะ มันเอาไว้ดึงตัวไม้พายนะคะ ออกมานี่แบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะดึงออกยากมากๆนะคะ ดูดีไหมดูดีมากเลยนะ แบบนิ่มมากนะคะ หอมมากด้วยแบบ ตรงที่กรอบก็มีเสียงนะ เดี๋ยวเราจะมาหั่น น้องขนมปังก้อนของเรากันนะคะโฮลวีต ควันขึ้นอ่ะ เห็นควันป่ะ มันก็จะมีความนุ่ม แล้วก็ หอมมากนะคะ ให้ดูตัวเนื้อของมันนิดนึง ก็คืออันนี้นี่เหมือนแบบขนมปังซื้อ เลยนะคะ เนี่ยมีความยืดหยุ่น มีความนุ่มยืดหยุ่น อร่อย จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆก็แพรก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองซื้อเครื่องทำขนมปังมาทำขนมปังกินเองที่บ้านนะคะ มันง่ายมากๆเลยแล้วก็สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เราทำเองเราเห็นทุกอย่างที่เราใส่นะคะ ก็จะ healthy มาก healthy น้อยแบบ ชอบแบบไหนเราจัดได้หมด เราจะแบบ create สูตรเองยังได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมให้กำลังใจแพรวนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ